สวัสดีครับลูกค้าของบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอสินค้านวัตกรรมรุ่นใหม่ในการพ่นกำจัดแมลงนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่นิยมในต่างประเทศนะครับ ส่วนในบ้านเราก็ตอนนี้ก็เริ่มใช้กันแล้วนะครับ ก็เป็นระบบไฟฟ้าฮะระบบไฟฟ้าดียังไงใช่ไหมครับ มันง่ายฮะมันจะไม่มีปัญหาเวลาที่สตาร์ทไม่ติดหรือว่าอะไรพวกนี้ครับ วิธีการใช้คือเสียบปลั๊ก เสร็จปุ๊บผสมน้ำยา กับเคมีลงไปในตัวในแท้งนะครับ น้ำยาอัตราส่วนใหญ่ก็ประมาณอยู่ที่1ต่อ100หรือ2ต่อ100นะครับ แล้วก็ ทำการพ่นทำวิธีการพ่นก็ดูอยู่2จุดนะครับ1ดูปุ่มสตาร์ท2ดูขนาดละออง ครับ เรากดจาก0เป็น1ฮะเครื่องก็จะติดเนี่ยฮะ แต่พอเราปรับขนาดละออง มาตรฐานก็จะอยู่ที่1นะฮะ ขนาดละอองก็จะอยู่ที่30ไมครอนก็ดีที่สุดในการพ่นกำจัดแมลงกำจัดเชื้อโรคนะครับก็ใช้งานง่ายพกพาสะดวกครับตัวนี้ น้ำหนักเบาจุได้5ลิตร ครับตอนนี้ก็ นำเข้าจัดจำหน่ายโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับก็โทรมาซื้อกับเราได้เลยนะครับบริษัท Fogger ประเทศไทยทางเทศบาลก็ใช้ดีใช้เยอะนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยไม่แพงแล้วก็ ประสิทธิภาพเนี่ยค่อนข้างสูงในการพ่นกำจัดแมลงควบคุมโรคนะครับก็ซื้อกับเรานะครับบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดขอบคุณครับ